นักเรียนเอาหนังสือจินตคณิตเล่มหนึ่งขึ้นมาค่ะ อันดับแรกเราจะฝึกการนับนิ้วมือก่อนนะคะ เริ่มค่ะเซตศูนย์ขึ้นมาค่ะ 1 2 3 4 5 เลขเร็วของจินตคณิตเราจะลด 4 ลงไป นิ้วโป้งเท่ากับเลข 5 เข้าใจไหมคะอ่ะนับต่อเลยค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 อ่ะ 10 มี 1 กับ 0 1 กับ 0 ขึ้นมาเลยค่ะ 10 มี 1 กับ 0 ต่อไปเป็นการใช้นิ้วมือนะคะ พร้อมข้อที่ 1 64 บวก 145 บวก 90 ลบ 23 ตอบค่ะ
276
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ต่อไปข้อที่ 2 7 8 1 5 3 ลบ 4 ตอบค่ะ
20
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 4 5 6 ลบ 5 7 ลบ 2 ตอบค่ะ
15
ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 3 1 7 ลบ 1 4 ลบ 2 ตอบค่ะ
12
12 ถูกต้องค่ะ